ลูกค้าหลายคนนะคะกังวลเรื่องของเวลาตามมาด้วยเรื่องของคุณภาพแล้วก็การจัดส่ง3อย่างนี้เป็นปัญหาหลักๆนะคะที่ถามกันเข้ามาเวลาที่ต้องการจะสั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะเมย์อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าเรามีความพร้อมมากๆนะคะในการจัดเตรียมจัดทำนะคะผลิต สินค้าให้ตรงตามเวลาที่สุดในส่วนของคุณภาพของสินค้านะคะแน่นอนว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เนี่ยก็ได้มาตรฐานระดับโลกนะคะซึ่งคำว่ามาตรฐานระดับโลกในที่นี้ก็คือว่าเขามีแบรนด์ชัดเจนนะคะตัวสินค้าเนี่ยมีความหนาที่แน่นอนอย่างที่วางอยู่เนี่ยเป็นความหนา2ความหนาคือ 0.47 นะคะแซกคูและ 0.40 แซกคูชื่อเรียกของตัวสีน้ำเงินนี้นะคะมีชื่อเรียกว่านูโวบูค่ะและตัวโฟมความหนาที่ใช้ที่วางอยู่ทั้งหมดเนี่ย เป็น PU 2 นิ้วนะคะซึ่งดีมากสำหรับการนำไปใช้ในอาคารไม่ว่าจะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ถ้าความสูงของหลังคาคุณไม่ได้มีมากถึงระดับ 5 เมตร 6 เมตรแล้วก็ในความหนาระดับนี้จะช่วยให้บ้านของคุณเย็นประหยัดค่าไฟนะคะแล้วก็เงียบเมื่อมีฝนตกลงมาปราศจากเสียงรบกวนด้วยนะคะและในเรื่องของการจัดส่งนะคะทั้งหมดนี้เราสามารถจัดส่งให้คุณได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะเพราะเรามีเครือข่ายที่ไว้ใจได้และมีความเชี่ยวชาญในการนำส่งนะคะระบบโลจิสติกเราก็ไม่ได้ละเลยนะคะให้ความสำคัญมากพอๆกันกับการผลิตเลยทีเดียวสามารถจัดส่งให้คุณได้ทุกพื้นที่ ย้ำนะคะอย่าเพิ่งสั่งหลังคาถ้าคุณยังไม่ได้คุยกับZENSTEELเพราะเรารู้จริงเรื่องของหลังคาค่ะ